สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่6คทากลับหัวส่วนเขา2คทานะคะไพ่กลับหัวเหมือนกันเลยนะ วันนี้นะคะอะไรที่รอคอยอาจจะต้องรอต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าพลังงานยังไม่เปิดเท่าไหร่นะคะ6คทาก็หมายถึงคุณอาจจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือว่าเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้ แต่วันนี้มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ มันอาจจะได้แค่ 60-70% น่ะนะคะ ไม่ได้ 100% ยังไงก็ต้องใจเย็นๆกันก่อน ตัวแฟนก็เช่นเดียวกัน2คทากับหัว อะไรที่เขารอเขาก็ต้องรอต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากได้ความชัดเจนหรือว่าการตัดสินใจอะไรเนี่ยนะก็ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรอความชัดเจนจากคุณหรือว่าตัวเขาเองต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจอะนะคะ มันยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้อย่างชัดเจนนะ ก็คุณทั้งคู่นะคะเมย์มองว่าวันนี้อาจจะต้องแบบทำใจนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจอะนะคะ ก็มีพลังงาน choose a new direction บางทีอาจจะต้องลองวิธีใหม่ๆนะคะ ในการที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับคนรักของเราเนี่ยแหละนะคะ มันถึงจะได้ผลที่มันแตกต่างไปจากเดิมนะ อย่างไรก็ตามนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยนะ มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้สมใจ แต่ว่าก็มีพลังงาน very soon ก็แปลว่าเร็วๆนี้นะคะ ไม่ใช่ภายในวันนี้นะ